ครับเจียงใหม่ของเราจะมีงานสำคัญแห่งงานหนึ่งก็คืองานสตมวาร สถิตในดวงใจไทยยูนนานรายละเอียดจะเป็นจะใดนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมทั้งสองท่าน ท่านแรกคุณไพศาลสุขเจริญ นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบน ในฐานะประธานผู้จัดงานนะครับ ท่านที่สองครับ คุณณพัฒนนิมนาถนะครับ จิตนเรศอาจหาร นักวิชาการประจำสภาวัฒนธรรมอำเภอฝางครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถามถึงเรื่องตีมาตีไปของการจัดงานในเตือนี่เจ้า ในฐานะประธานการจัดงานของไพศาลเจ้า งานเตือเนี่ยมีตีมาตีไปจะใดพ่องเจ้า
คืองานครั้งนี้พวกเราไทยยูนานที่อยู่ชายแดนไทยภาคเหนือทั้งหมดนะครับ เล่าถึงประวัติความเป็นมานิดนึง
เจ้า
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504
อืม
คนไทยยูนานกลุ่มนี้ได้อพยพมาจากประเทศจีน
เจ้า
จากการเกิดสงครามทางลัทธินะครับก็คือประชาธิปไตยก็คือทางเจียงไคเชก ส่วนเหมาเจ๋อตงก็คือว่าทางคอมมิวนิสต์ แต่การสู้รบครั้งนั้นทำให้ เกิดสงครามภายในประเทศจีน
เจ้า
ก็เลยอพยพมาอยู่ชายแดนพม่า
อืม
แล้วก็ต่อลงมาที่ ชายแดนไทยมีการอพยพ ชน ชาวจีนกลุ่มนี้ไปที่ไต้หวันกับประเทศไต้หวัน2ครั้ง ครั้งที่2ก็ยังหลงเหลืออยู่กลุ่มหนึ่ง
เจ้า
ก็คือ กลุ่มที่ยังอยู่ในประเทศไทยชายแดนทั้งหมด โดยกลุ่มนี้พอเข้ามาอยู่ชายแดนไทยในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ให้ ท่านนายกสมัยนั้นก็คือท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับให้บอกว่าให้พวกเรากลุ่มนี้อาศัยอยู่ในชายแดนไทยต่อไปได้โดยถือว่าเป็นชนกลุ่มที่อพยพ หรือว่าตั้งเป็นศูนย์อพยพขึ้นมา ก็เลยทำให้พวกเราสามารถอยู่ในประเทศไทยได้โดยพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีนาถ สิ่งหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่พวกเราอยู่แล้วกลุ่มชนชาวไทยยูนานกลุ่มนี้ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจ กับชายแดนไทย ที่ตั้งแต่เชียงรายจนถึงเขาค้อ
เจ้า
โดยการ มีกองกำลังนะครับในการดูแลชายแดนทั้งหมด ก็ถือว่าเป็น ภารกิจอันหนึ่งที่ราชการหน่วยงานที่ให้โอกาส หลังจากนั้นการปฏิบัติภารกิจ ในชายแดนทั้งหมดเสร็จสิ้น ได้พระราชทานบัตรประชาชนกลายเป็นคนไทย
เจ้า
100% อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ชาวไทยยูนานไม่เคยลืม
เจ้า
แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเรา นึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่สถาบันกษัตริย์ให้กับคนไทยยูนานกลุ่มนี้ก็เลยมีการเตรียมการ แสดงถึงความจงรักภักดี ความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
เจ้า
อืม
กองเป็นพิธีกรตีนั่งอยู่เนี่ยฟังแล้วก็กัดอก
แม่นครับ
<laughs> คือเฮามีความดีใจตัวแต่เลยนะเจ้าเพราะว่า
ครับ
ประวัติศาสตร์ติบตีตั้งแต่2504 เป็นต้นมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้เฮาก็อยู่ดีกินดีในประเทศไทย
4 ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
มีอาชีพมีรายได้มีครอบครัว
ใช่ครับ
นะเจ้ากำนี้เจ้าเรื่องของการจัดงาน งานที่มีชื่อว่างานสตมวารสถิตในดวงใจไทยยูนานแน่นอนว่ามีหลากหลายในพื้นที่ที่จัดกิจกรรม
ครับ
นะเจ้าในเตือนนี้แล้วงานของเฮาเนี่ยเจ้าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างพ่องที่จะจัดขึ้นในวันนั้นเจ้า
ในวันนั้นเราจะมีกิจกรรมที่สำคัญที่สุดก็คือ ในของ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเราถือว่าเราเป็นคนไทยแล้ว
เจ้า
เราก็จะมีพิธีทางศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับแล้วก็มีกลุ่มชนที่เป็นคนไทย
เจ้า อืม
อยู่นานเหมือนกันที่มีศาสนาอิสลาม
เจ้า อ๋อ
อยู่ในกลุ่มด้วยกัน
เจ้า
แล้วก็มีศาสนาคริสต์นะครับ
อืม
ที่สำคัญคนจีนที่ยังอยู่ในประเทศไทยหรือว่าไทยยูนานกลุ่มนี้ยังยึดถือลัทธิเต๋าก็คือว่าการทำกงเต็ก
เจ้
อืม
การทำกงเต็กเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่
า
พวกเราคนจีน จะทำให้สำหรับผู้มีพระคุณสูงสุด เช่นพ่อแม่
เจ้า อืม
ในหลวงกับพระราชนีก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ของพวกเรา
เจ้า
ท่านหนึ่งที่พวกเรานับถือที่สุดก็จะเป็นการทำกงเต็กที่ยิ่งใหญ่
เจ้า
ตั้งแต่จัดมาในประเทศไทยที่เราทำกงเต็กใหญ่ที่สุด
อื
นะครับถวาย
อืม
มเจ้า
เป็นพระราชกุศลในการจัดงานครั้งนี้
โอ
อื
้
ม
ครับ
เจ้าฟังดูแล้วก็ในงานนี่คงบ่ได้มีกาศาสนาพุทธอย่างเดียวแต่กี้มีอิสลามตัว
ใช่ครับ อิสลามด้วย
แล้วก็มี
พุทธ
คริสต์
คริสต์ตัว
คริสต์
ครับ
ฮะคริสต์เดี๋ยวอาจารย์อาจจะอธิบายในภาพของ
อ๋อ
ครับเรื่องศาสนานะครับ
ศาสนา
เจ้าเป็นจะได้พองเจ้าในงานตัวนี้เพราะว่าถ้ามารวมกันก็เป็นสหศาสนาเลยเพราะมันมีหลายศาสนามารวมกันเขาจะมีการจัดการแบ่งอะไรอย่างจะได้พองนะเจ้า
ครับ ครับ
ครับเนื่องจากว่าอำเภอฝางเราเป็นอำเภอใหญ่แล้วครับเนาะแล้วก็
เจ้า
มีหลายหลากชาติพันธุ์นะครับมีศาสนา คริสต์พุทธอิสลามมีซิกตวยนะครับแล้วก็ลัทธิเต๋านะครับ
อืม เจ้า
แล้วก็เรื่องนี้ทางศาสนานี้ มีความเชื่อว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของคนดีนะครับดังที่มีพุทธศาสนาสุภาษิตว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา พื้นฐานของคนดีคือความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาคุณต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์และก็ต่อพระมหากษัตริย์การที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเชื้อสายจีนยูนานอย่างที่คุณประสานได้เล่าเรื่องราวให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าได้แสดงออกซึ่งความเป็นคนดีนะครับในเรื่องศาสนานะครับก็อย่างที่ได้เรียนว่าเน้นศาสนาพุทธเป็นหลัก ก็จะมีการนิมนต์พระเถรานุเถระจำนวน10รูปนะครับมาประกอบพิธีทางศาสนาก็ทำเหมือนกับ
เจ้า
ที่ทรงพระบรมราชานุญาตแต่ว่านี่เป็นภาคประชาชนนะครับ7 วัน15วัน50วัน100วันนี่เป็นพระบรมราชานุญาต
เจ้า เจ้า
แต่ว่านี่เป็นเรื่องของภาคประชาชนที่แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อหลวงของแผ่นดินนะครับ
เจ้า
ก็จะทำเหมือนกับลักษณะคล้ายๆกับ7วันหรือว่า100วันนะครับเนาะ
เจ้า
ส่วนทางด้านศาสนาอิสลามนะครับก็จะต่อจากศาสนาพุทธนะครับใช้เวลาศาสนาพุทธนี่ใช้เวลาประมาณ45วินาทีนะครับเนาะต่อด้วยศาสนาอิสลามนะครับก็จะมีการอ่านคัมภีร์กุรอาน
อืม อืม
นะครับซึ่งถือว่าเป็น พระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระมูฮัมหมัดนะครับของศาสดานะครับเนาะแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะมีการละหมาดขอพร นะครับโดยที่ตั้งไว้ประมาณที่เป็น อิหมัมนะครับพร้อมกับทั้ง อารามิกชนประมาณสัก70ท่านแต่ก็มากกว่านั้นนะครับ
เจ้า
ก็จะ ใช้เวลาประมาณสัก10นาทีนะครับถ้าต่อด้วยศาสนาคริสต์นะครับก็จะมีการ
อืม เจ้า
สรรเสริญพระเจ้านะครับ
อืม
แล้วก็ อ่านพระราชกิจของพระองค์ท่านเพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระราชินีนะครับเสด็จไปเมืองฝางเมื่อวันจันทร์ที่10มีนาคมพ.ศ. 2501 ก่อนที่
อืม
จะทรงอนุญาตให้พี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์
เจ้า
กินอยู่นานอยู่นะครับแล้วเกิดโครงการหลวงโครงการแรกที่อ่างขางนะครับก็เป็นจะนำภาพทั้งหมดที่พระองค์เสด็จมาเมืองฝางทั้งสองพระองค์นะครับมาแสดงให้ได้เห็นในนั้นด้วยนะครับ
อืมน่าสนใจ
อืมเจ้ามีนิทรรศการตัวเอง
ครับ
รวมทั้งมีศิลปิน
ครับ
อ๋อ
วาดภาพที่แสดงเพราะว่าที่ฝางมีศูนย์แสดงสินค้าและพิพิธภัณฑ์อำเภอฝางอยู่ด้วยครับ
เจ้า แม่น แม่น
อืม
ตรงนั้นนะครับก็จะมาเอามาแสดงด้วยครับถึง
เจ้า อ๋อ
พระราชกิจพระองค์ทั้งสองพระองค์นะครับ
เจ้าในด้านของกิจกรรมทางด้านศาสนาก็แน่นอนว่าเรามีครบแล้วก็ครอบคลุมตัวแล้วก็จัดยิ่งใหญ่ตัวนะเจ้า
ที่ได้ ครับ ครับยิ่งใหญ่ครับ
แล้วก็ในผาดกิจกรรมของพี่น้องประชาชนจีได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานเตือนนี้ละเจ้าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างพ้อง
ก็มีกิจกรรมการฮ้องเพลงตอนแรกอย่างเชียงใหม่เราเป็นลำเป็นฟ้อนเล็บเนาะแต่ที่
อืม เจ้าฟ้อนเล็บฟ้อนเตียน
ฟ้อนเตียนแต่ว่าทางวันนั้นชมรมสตรียู
น่ะ
ตรี
นานทั่วภาคเหนือนะครับประมาณ800ท่าน
เจ้า
โอ
ตอน้นี้สมัครมา
เพิ่มมา
1,200 คนแล้ว
โอ
โอ
ครับ
้ค้นทะลุทะลวงเลยนะเจ้า
ครับ ตั้งไว้ประมาณ10,000 คนครับ
โอ้ กะติว่าลักลอยนี่ก็นักแล้วนะเจ้า
นักแล้วครับ
ครับ
นี่เขาตั้งเป็นหมื่นเลยอืมอันยังสมัคร
นักแล้วครับ เป็นหมื่นแล้วครับ ทั้งวันเนี่ย
ครั้ง
ได้อยู่
ได้
ที่เราจัดเมื่อ 9 ปีที่แล้ว
เจ้า
ถ้าสถิตในดวงใจไทยยูนานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีผู้มาร่วมอยู่ 28,000 กว่าคนนะครับ
โอ
เป็นกิจกรรมที่ชนเผ่าทุกชนเผ่าแล้วก็ชายแดนทั้งหมดเขาเข้ามาร่วม
้
โดยเราไม่ได้นัดหมาย
อืม
นะครับทุกคนมาด้วยใจ
เจ้า
นะครับก็เลยทำให้ว่าครั้งนี้พวกเราก็คิดว่าก็จะมีประชา ชนหรือ ประสบนิกรของท่านเข้ามาร่วมงานเราเกิน 10,000 คนครับ
อื
เจ้าโอ
ม
โดยเฉพาะศาสนาลัทธิเต๋านี่ครับนะทำกงเต็กยิ่งใหญ่มากนะครับ
้ เจ้
ครับ
ไม่เคยมีที่ไหนนะครับ
า อ๋อถ้าใครบ่เคยหัน
ครับ
บอกเคย
อย่างข้าเจ้า
เนาะ
หันนี่
บ่เคย
ไปดีใครไป
ก็ไป
หันเนาะ
หัน
พอกันนะครับเนอะ
ก็ค่อยๆฮู้เหมือนกันว่า
ครับ
ครับ
เอ๊ะเปิ้นมีวิธีการอะหยังจะได้เหมือน
แม่นครับ
ครับผม
กันนะเจ้าเนาะ
ตอนนี้ใครฮู้ละว่างานจัดที่ไหน
อืม เงอ
แล้วก็วันที่เท่าใดครับ
ครับวันพุธที่4เดือนกุมภาพันธ์นี่ครับเดือนหน้านี่ครับ
อืม
อืมเจ้าก็ช่วงต้นเดือนนี้
ก็อยู่ในช่วงสัตมวารอยู่
เจ้
ครับ
นะครับเนาะ
า
4 กุมภาจัดที่ไหนก็ครับ
ถือว่า 4 กุมภาพันธ์ จัดที่ลานกิจกรรมบ้านสันมะกอกหวานหมู่ที่9ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อืมตีฝางเลยนะ
อืม
ครับ
เจ้าเนาะโอ้งานในเตือนนี่จัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะเจ้าภาคีเครือข่ายเฮาก็ต้องนักแน่นอนเฮาได้หัวไม้หัวมือกับหน่วยงานไหนจะได้พองเจ้าตีจัดงานเตือนนี้
ใช่ครับ สิ่งแรกก็คือเราได้รับความร่วมมือจากทางราชการนะครับ
เจ้า
ท่านนายอำเภอฝางจะเป็น ต้นโผในการช่วยรวบรวมหน่วยงานที่เป็นภาคราชการและทำพิธีทางศาสนาที่ถูกต้องในภาพของศาสนาพุทธนะครับ ส่วนศาสนาคริสต์อิสลามเราก็
เจ้า
ประสานกับผู้นำของแต่ละศาสนา ส่วน ในการรวบรวม อาหารหรือออกโรงทานต่างๆตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่อยู่ในบริเวณ3อำเภอ
เจ้า
แล้วก็นักธุรกิจที่สำคัญนักธุรกิจไทยยูนานที่ทำบริษัททัวร์ต่างๆทุกคนเพื่อได้ยินว่าเราจะจัดงานครั้งนี้ทุกคนก็มีการร่วมมือกันนะครับมีการภาษาเมืองก็คือเรียกว่าฮอมกัน
เจ้า
ครับ
นะครับ
มาฮ้อม
มา
หอม
กัน
ช่วยแล้วก็ที่สำคัญ
ไม้หอมมือ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของ
เรามีเด็
การซ้อมครับ
นี่ แปลอักษร
กนักเรียน
ครับ
800 คนที่จะมีการแปลอักษร
เจ้า โอ
นะครับมีการฝึกทุกมาประมาณ2
้
อาทิตย์แล้ว
2
อ๋
ครับ
อาทิตย์แล้วครับซ้อมกันมา2
ซ้อม
อ
อาทิตย์
กันเด็ก
ซ้อม
น้องๆ
เจ้า
เตรียมความพร้อม
ต้องภาคภูมิใจแน่ๆเลย
เจ้า
ๆครับ
ครับ
ตีได้เป็นส่วนหนึ่งใน
ครับ
ครับขออนุญาตเสริมนะครับเรื่องงานครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งศาสนาจักรคือศาสนาเจ้าคณะอำเภอทั้ง3อำเภอ
งานเตือนนี่ เจ้า อื
อืม
แล้วก็ทางอาณาจักรคือนายอำเภอทั้ง3อำเภอ
ม อืม
เนื่องจากว่า ฝางแม่อายชัยปราการสมัยก่อนพ.ศ. 16เนี่ยพ.ศ. 16เนี่ยก็คืออำเภอฝางนะครับเพิ่งแยกเป็นอำเภอแม่อายเมื่อพ.ศ. 2516และแยกเป็นอำเภอชัยปราการ
เจ้า
2537 ฉะนั้นมันก็เหมือนว่าพระองค์เสด็จมาครั้งแรกคือมาที่
อืม บัวฟาง
ทั้ง3 อำเภอเลยเพราะว่า
เจ้า
ถ้าพูดถึงฝางหมายถึงฝางแม่อายชัยปราการนะครับ
อื
ครับสามอำเภอ
ม
3 อำเภอรวมกันเลย
รวมกัน
โอ
ครับ
ครับ
้
ยิ่งใหญ่แต่เลยแล้วความพร้อมเป็นจะไรพ้องครับในเรื่องของการเดินทางการเปิ้นฮ้องว่าการต้อนรับรวมถึง
เจ้า
การจอดรถอย่างเงี้ยเนาะการกินการอยู่แม่นครับ
ความพร้อมศักยภาพความพร้อม
ครับตอนนี้เรื่องสถานที่ความพร้อมเรามีพื้นที่อยู่ที่ หมู่บ้านสามกอกหวานเนี่ย200 กว่าไร่
อืม
เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่สมัยที่เราอพยพมาจัดเป็นพื้นที่ให้กับทหารเตรียมเพื่อจะให้ทหารมาพัก
อืม
แล้วก็มีการอบรมหรือว่าฝึก ทหารที่จะต้องออกไปรบในสมัยนั้นนะครับ
เจ้า
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ 200 กว่าไร่เราปรับพื้นที่ออกมาหมดแล้วนะครับ สามารถรองรับได้
อืม โอ
มีที่จอดร้ถได้ประมาณ 2,000 คัน
โอ
เจ้า
แล้
้
ตีเปิ้นคือขนาดเลยเนาะกว้าง
วก็ ใช่ครับ
ครับ
ขวางนะเจ้าแต่ตอนตีจะเตียวมางานก็จะเตียวอะละพ่องแต่บ่เป็นหยัง
แล้วก็
ครับมี
ใช่ครับ
ไปเตอะพ่องงานจะนัก
โทษนะครับ มันมีน้ำมีภูเขานะครับเหมือนกับเนินมังกรล่อคลื่น
อ้า เจ้า
ถ้าตรงศาลฮวงจุ้ยนะ
อ่า
สวยงามมากนะครับ
เจ้
และที่
แล้วก็
า
สำคัญเราได้รับ โอกาสแล้วก็ช่วยเหลือจากอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ครับท่านนายกอบจ.ท่านพิชัย
อืม เจ้า
ส่งเครื่องจักรส่งอะไรต่างๆ
ไปช่วย
ไปช่วยในการปรับพื้นที่
อืม
โอ้ไปช่วยเกลี่ยดินถึงฟางเลยกะเจ้า
ใช่ครับ
ครับ
โอ้สุดยอด
นายกพิชัยก็นายกอบจ.ของเรา ช่วยพวกเราในการปรับปรุงสถานที่ทั้งหมดแล้วก็
เจ้า
อุปกรณ์ต่างๆหลายๆอย่าง
เจ้า
นะครับมีจากอบต.แม่งอนนะครับสนับสนุนสถานที่ในการ
อืม
เทพื้นนะครับมีปูนมีสร้างโรงเรือนต่างๆหน่วยงานราชการทั้งหมดที่ทุกท่านทุกภาคส่วนร่วมมือกันก็ได้ทำให้งานครั้งนี้
เจ้า เจ้า
ออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ
เจ้า
อืม
บัดเดี๋ยวนี้ถ้าอู้ถึงงานนี่ คุณผู้ชมที่ชมรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือเตรียมตั๋วไปเตอะบัดเดี๋ยวนี้คืองานนะเปิ่นพร้อมละ
อืม
ครับพร้อม
ครับ
คือรอแค่วันแค่นั้นเองแล้วก็
แล้วครับ แม้แต่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็มีทั้งภาคภาษาจีนภาษาไทยมีทั้งหน้างานนะครับ
เจ้า อ้อ เจ้า
แบ่งเป็น ทุกภาคส่วนครับหน้างานก็ประชาสัมพันธ์เรื่องว่า มีกิจกรรมอย่างพ้องในงานนะครับแล้วก็พิธีกรด้านศาสนาพิธีกรเวทีกลางแล้วก็พิธีกรการแสดงครับ
เจ้า อื ม เจ้า อื
โดยได้
ม
รับ โดยท่านผอ.สวท.แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับ
เจ้า
ดำเนินการเป็นประธานในส่วนนั้นนะครับ
อืม
มีความร่วมไม้ร่วมมือกันทุกฝ่าย
แน่นอนว่าคนอยากไปละอยากรู้ว่าคนที่จะไปร่วมงานจะต้องแต่งกายจะได้เตรียมพร้อมจะได้พ่องแล้วก็ขอเชิญชวนตัวครับ
ครับ
ตอนนี้เราขอเชิญทุกท่านนะครับที่มีเวลา ช่วงวันที่ 4 ช่วงตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปนะครับเราจะมีโรงทานนะครับเราสามารถ มีอาหารบริการให้ทุกท่านแล้วการแต่งกายเราเน้นสีดำนะครับแล้วก็ชนเผ่าต่างๆก็จะแต่งตัวในภาพของชนเผ่าแต่ละชนเผ่ามาในเป็นชนเผ่าของตัวเองนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรามี การจัดบนเวที นะครับมีการถวาย
ความอาลัย
พวงมาลัย
ครับ
มาลาพวงมาลาต่างๆเรามีการเตรียมให้สมพระเกียรติ
พวงมาลัยครับ
เจ้า
แล้วก็
อืม
ทุกชนเผ่าที่จะมาร่วมงานเห็นประสานมากัน เยอะแล้วครับ
ครับ
เจ้า
ตอนนี้คร่าวๆเราจัดที่จอดรถไว้ 2,000 ที่ 2,000 คัน
อืม
เจ้า
ขอให้มีใจครับ มีอาหารบริการ
ใช่ครับ
มีห้องน้ำมีอะไรมีความเฉพาะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนี่150
เจ้า
นายครับ
อื
อืม
ทั้ง
ม
น่าไปแอว
จราจรทั้งทุกอย่าง
เจ้าพาตัวและหัวใจไปร่วมงาน
นะครับ พาตัวหัวใจขอให้ใจ
ครับ
นะเจ้า
พร้อมนะ
ถ้าต้องว่างมาเป็นอย่างเขามีข้าวเลี้ยง
ครับ
ตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปนะครับเนาะ
ครับเจ้
ใช่ครับ
นะครับ
า
แล้วก็งานน่าจะจบตอนประมาณ 6:30 นนะครับ
อืม
เราจะมีการแปลอักษรเป็น รายการสุดท้ายของเด็กเด็กนักเรียนที่มีการฝึกแล้วก็มีการ เตรียมการอย่างดีนะครับ
เจ้า
ที่สำคัญก็ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เรามาด้วยใจแล้วก็พาตัวมาครับผม
เจ้า
ครับทางท่าน
คือถ้าไปตัวนี้ถือว่าครบนะครับมันมีทุกอย่างทั้งพระราชกรณียกิจพระองค์ท่านมีรูปภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ
เชิญชวน
เรียกว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งบุญนะครับเนาะเพราะว่าเป็นการบำเพ็ญกุศล ครบ100 วันพระองค์ท่านนะครับ
เจ้า
ครับก็ยินดีจะนักเลยเนาะต้องไปร่วมเหมือนละ
แม่นแล้วนะเจ้าเนาะวันที่ 4 กุมภาพันธ์2569นะเจ้า
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราย้างกับสกกรรมครับพบช่วงต่อไปของรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือกันต่อครับ